สวัสดีครับทุกคน คือล่าสุดเนี่ยที่ผมลองเล่นเกมแบบพวกเกมที่มันใช้กราฟิกสูงๆนะ แล้วก็ลอง stream ไปด้วยเนี่ย ผมบ่นนะครับว่าแบบเฮ้ยมัน lag เว้ย แล้วแบบผมก็เซ็งๆใช่ไหมแบบเฮ้ยถ้ามันไม่ lag นะผมแบบจัดการได้แน่นะ แล้วก็มีคนเหมือนว่าได้รับฟังคำขอหรือว่าคำบ่นของผมนะก็คือ HP OMEN 16 นะครับ เขาลือกันว่านะครับมันเร็วแรงแล้วก็ภาพคมชัดมากนะครับ ตอบสนองไม่ใช่ทุกการขับขี่นะ ทุกการเล่นของโปรเกมเมอร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่ามันจริงสมคำนั่งลือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย First Look ที่ผมได้รับมานะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้หน้าตาเหมือนแล็ปท็อปโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไปนะครับ มันก็จะดูเรียบๆเหมือนคล้ายๆแบบส่วนตรงฝาก็มีแค่นี้แหละครับ Omen อ่า ตัวคีย์บอร์ดนี่ก็คือจริงๆตัวคีย์บอร์ดนะครับ เราสามารถที่จะไปปรับแสงปรับไฟได้นะ แต่ผมอะชอบว่าให้มันเป็นสีขาว ผมว่ามาแบบเนี้ยมันก็โอเคแล้วนะ คือไฟไฟสีขาวสำหรับผมเนี่ยโอเค ส่วนตัวความบางของเครื่องนะ มันก็มันก็บางนะ เอาจริงบางอย่างนี้แล้วก็ยังแรงได้นี่ก็คือถือว่าผมว่ามันก็เจ๋งแล้วนะ ส่วนเรื่องน้ำหนักก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าจริงๆส่วนตัวผมก็ไม่ได้กะว่าเฮ้ยผมจะต้องไปพกออกนอกสถานที่อะไรบ่อยๆอย่างนี้นะครับ แต่คือผมแค่อยากจะได้คล้ายๆว่าคอมที่ผมไม่ต้องมานั่งตั้งหรือแบบอะไรเยอะแยะ มันมันเกะกะพื้นที่นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันบางแล้วก็แรงนะครับ ตอบโจทย์ ส่วนพอร์ตเนี่ยให้มาเยอะพอสมควรเลย ก็จะมี Intel Thunderbolt สี่ Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ เช่น ยู เอส บี C เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี แล้วก็ที่ใส่ เอส ดี card ซึ่งที่ใส่ เอส ดี card เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าส่วนใหญ่บางทีบางเครื่องก็ไม่มีนะครับ แต่พอมีคือเราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวามือมี ยู เอส บี เพิ่มให้อีก สอง พอร์ตนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีรูระบายความร้อนค่อนข้างเยอะพอสมควร เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนกันเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็พูดคร่าวๆไปสักระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะมาลอง test เล่นเกมให้ดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะเล่นสัก สอง เกมนะครับ ก็มีอาจจะเป็น Identity V แล้วก็ Home Sweet Home นะครับ ก็คือเกมแนวเดียวกันนะ แต่คือผมอยากจะให้ลองดูว่าเวลาผมปรับสุดแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลองปรับแต่งเครื่องดูสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขามีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างเช่น Omen Gaming Hub นะครับ ที่จะช่วยให้เราปรับแต่งตัวเครื่องของเรานะครับ ให้มีประสิทธิภาพในการเล่นเกมมากขึ้น อย่างเช่นการปรับแต่ง ซี พี ยู จี พี ยู Memory นะครับ ประสิทธิภาพนะครับ ผมจะเร่งให้มันเป็น Intelligent นะครับ หรือจริงๆก็คือการ overclock เครื่องนั่นแหละนะครับส่วนใครที่เป็นห่วงเรื่องความร้อนนะครับ ตรงนี้เขาก็มีให้ปรับแต่งความเร็วของพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็น auto อยู่ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นแบบสุดเลยแล้วกัน เพื่อจะเล่นเกมได้ smooth ที่สุดนะครับ คือเรียกได้ว่าจัดสุดจัดเต็มก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราปรับแต่งได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมปรับแต่งประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันดูเลยดีกว่า ผมก็จะทดสอบเล่นบนโต๊ะตัวนี้เลยนะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะนะครับ พื้นที่ที่ใช้เมาส์เนี่ยน้อยมากนะครับ แล้วเมาส์ที่ผมใช้ก็เป็นเมาส์แถมนะ เดี๋ยวมาดู in game กันนะครับ อันนี้คือตัดให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าถ้าตัดให้ดูทั้งเกมเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ก็อย่างว่านะมันเป็นคลิปรีวิวนะครับ ไม่ใช่คลิปสอนเล่นเกมนะ ตีเข้าไปครับหมอกอะคือหน้าจอเนี่ยถือว่าโคตรดีนะครับผมบอกเลยนะ คือใครที่แบบไม่เชื่อผมก็ลองไปลองที่ร้านดูนะ คือมันแตกต่างนะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีถนอมสายตานะ Eye Safe นะครับลดแสงสีฟ้าไม่ต้องพึ่งแว่นนะ แล้วก็ตัวภาพจอเนี่ยคือรองรับความเคลื่อนไหวแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ใครจะเอาไปต่อขึ้นจอดีๆ จอใหญ่ก็ทำได้เต็มที่เลยนะครับ ตัว ซี พี ยู ก็ประมวลผลโดย Intel Gen สิบเอ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เร็วแบบหลบหมอกกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่มีการ lagging แน่นอน ส่วน detail ภาพก็คมกริบครับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แปด กิกะไบต์นะครับ เล่นเพลินๆนะครับ ส่วนพัดลมก็มีระบบระบายความร้อน มีระบบระบายความร้อนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเครื่องมันจะร้อนนะครับ ยกเว้นคนเล่นจะร้อนเองนะ โดยเทคโนโลยี Omen Tempest Cooling ที่มาพร้อม Dynamic Power ทำให้เครื่องไม่ร้อน นอกจากนี้ HP ก็ยังสนับสนุน PlaytoProgress เพื่อผู้เล่นได้ก้าวหน้าเป็น pro player ใครอยากเป็นโปรก็เอาเครื่องอุปกรณ์ดีๆไปใช้ อ่ะ เดี๋ยวจะไปเล่น Home Sweet Home ให้ดูบ้างนะครับ อันนี้ปรับเป็น Ultra นะครับ คือหลายคนบอกว่า เฮ้ย ฝีมือมันต้องมาก่อนอุปกรณ์ อันนี้จริงครับ ฝีมือมันสำคัญที่สุด แต่ถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อมอ่ะ ฝีมือแค่ไหนบางทีมันก็ไม่ไหวนะครับ คือยิ่งถ้าไปสู้กับคนที่ฝีมือเท่ากันแล้วเนี่ย อยากเห็นภาพไหม คืออันนี้ผม random มาเล่นนะครับ แล้วผมก็เจอตัวอย่างแบบบังเอิญมากเลยครับ ผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกม Home Sweet Home เก่งนะ ผมก็แค่ชอบเล่นนะครับ แต่ที่มา test คือมา test ภาพแล้วดูเกิดอะไรขึ้น นี่ไงครับ อุปกรณ์ไม่ไหวนะครับ ไม่รู้อินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าฝีมือมันเท่ากันนะแต่อุปกรณ์มันไม่ไหวแล้วคุณจะเอาอะไรมาสู้กับผมล่ะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ไม่ได้ใช้คนแสดงแทนนะ ถ้าสมมติว่าเราจะเดินทางสายโปรเกมเมอร์หรือจริงจัง gaming หรือเป็นสายสตรีมเมอร์อย่างเงี้ย อุปกรณ์อ่ะสำคัญมากๆนะครับผมบอกเลย เพราะว่าอุปกรณ์อ่ะมันเป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมได้นะครับ อย่างอารมณ์ความเครียดความเสถียรของฝีมืออ่ะเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ วันแข่งจริงเราอาจจะเครียดกดดันแล้วฝีมือเรา drop ลงมา แต่สิ่งที่มันจะไม่ drop เลยคืออุปกรณ์นะครับ ถ้าเราเลือกอุปกรณ์ที่มันดี มันก็จะ support เราในการแข่งขันในการ stream นะครับในการเล่นจริง สมมุติเราถ่ายทอดสดเราก็อยากจะถ่ายทอดสดให้เกมมันออกมาดีที่สุดใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้เล่นแล้วแบบมัน drop หรือมันเสียอารมณ์นะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย HP OMEN 16 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเป็นสายจริงจัง gaming หรืออยากจะพัฒนาฝีมือนะครับ แล้วถามว่าเฮ้ยผมถอยของแพงมาเลย แต่ว่าฝีมือผมยังไม่ถึงมันโอเคไหมครับ มันโอเคนะครับ คือถ้าเราคิดที่จะเดินทางสายจริงจัง gaming หรือเรารักที่จะเล่นเกมอ่ะการถอยอุปกรณ์ดีๆมันช่วยให้เราเพลิดเพลินกับการเล่นเกมมากขึ้นนะครับแบบเรียกได้ว่าอรรถรสจัดเต็ม แล้วซื้อบางทีอ่ะมันซื้อทีเดียวแล้วมันจบนะครับมันไม่ต้องซื้อซ้ำซื้อซ้อนสำหรับสิ่งที่เรารักอ่ะมันไม่มีคำว่าแพงหรอกครับเอาละครับก็จากที่เล่นเกมลองกันไปดูนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับไม่เสียอาการแต่อย่างใดนะเล่นแล้วลื่นไหลมากนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับปกติใครที่เล่นเกมเนี่ยสมมุติว่าเฮ้ยเครื่องเราแรงแล้วแต่แบบบางทีมันก็ต้องมีแพ้บ้างนะครับแพ้ชนะมันเรื่องปกติอยู่แล้วบางทีเราแพ้ใช่ป่ะเราก็หัวร้อนใช่ไหมแต่เครื่องเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ร้อนแน่นะเพราะว่าตัวพัดลมระบายอากาศเนี่ยเขาอัปเกรดมาจากรุ่นล่าสุดเลยนะครับอัพมาจากรุ่น Omen สิบห้า นะครับตัวนี้ก็ มีพัดลมที่เขาเรียกว่าแบบผ่านเทคโนโลยีนะ Tempest Cooling นะครับเลยใช้ Power Dynamic Power ทำให้ เราสามารถเล่นโดยที่เครื่องไม่ร้อนได้นะครับ คือเล่นไปเลยเล่นเหมือนวัวเหมือนควายเครื่องก็ไม่ร้อนนะครับ รับรองคนที่ร้อนนี่คือตัวเราเองอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตัวเนี้ยเครื่องเดียวเอาอยู่นะครับ คือเป็นเครื่องที่ด้วยความที่พอร์ตเขาให้มาค่อนข้างครบพอสมควรแล้วแหละมันก็เราสามารถที่จะเอามาเล่นเกม pure ๆก็ได้ หรือจะเอาไปตัดต่องานก็ได้ หรือจะเอามานั่ง stream สองจอก็ได้นะครับ คือเครื่องนึงเอาไว้แบบฉายขึ้น stream ส่วนเครื่องนี้เอามาเล่นเกมแบบหนักๆไปเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นแบบสาย stream อย่างเงี้ยสำหรับผมเนี่ยก็เอาเครื่องนี้มาเล่นเป็นเกมหลักอัดไปเลยก็ได้ แล้วอีกเครื่องหนึ่งคือไปขึ้น stream ก็ได้ หรือจริงๆ ถ้าคิดว่าได้ก็คือเอาทั้ง stream ทั้งเล่นเกมไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอ่าเขาเรียกว่าสโลแกนของเขาอ่ะอย่างที่บอกเลยนะ มันสมสโลแกนที่เขาบอกว่าเขาสามารถเอาแล็ปท็อป gaming เนี่ยให้เขาเรียกว่ากายหยาบเนี่ยมันเป็นแล็ปท็อป gaming นะครับ แต่ว่าความสามารถของมันอ่ะคือเดสก์ท็อป พี ซี เลยนะครับ อันนี้คือจริง ๆ เลยที่ลองมาก็คือเห็นได้ชัดว่ามันแรงอย่างนั้นเลยนะครับ เอาล่ะ ผมก็พูดมาเยอะแล้วนะ คือที่อยากจะฝากหลังจากที่ลองมาแล้วเมื่อกี้ก็บอกเรื่อง feeling ไปแล้วนะครับ ว่าเล่นแล้วมันเป็นยังไง ก็อยากจะส่งท้ายนะครับในฐานะที่ผมเป็นคนเล่นเกมแบบจริงจังนะครับ เล่นเป็นแบบเล่นแข่งอะไรเงี้ยนะ บางทีเนี่ยฝีมือเราเท่ากันนะครับ แบบฝีมือเท่ากัน แต่ว่าอาวุธเรามันไม่เท่ากันนะครับ มันก็เป็นเรื่องของการตัดสินผลแพ้ชนะได้นะ อันนี้คือเรื่องจริงใครเล่นเกมแบบจริงจังจะรู้เลยนะ คือฝีมือคุณเท่ากันอะแต่เขามีปืนอะคุณมีแค่มือเปล่าๆคุณสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ซึ่งตัว HP OMEN 16 เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะเป็นสายจริงจังเกมเมอร์เลยนะ โอเคเลยหรือก็อย่างที่บอกว่าถ้าแบบ อ่าอยากให้มันครบ all in ไปเลยเงี้ยในเครื่องเดียวจบเอามานั่งตัดต่อหรืออะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้เขาก็เปิดโอกาสนะครับ ให้เราไปอัพสเปคเพิ่มได้ไปเพิ่ม เอส เอส ดี ไปเพิ่มแรมได้ถึง สามสิบสอง กิกนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาใครก็แล้วแต่ความชอบแต่สเปคที่ให้มาเนี่ย ผมก็ถือว่ามันจัดเต็มค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับ